สำหรับผู้ที่ต้องการเข้าเว็บไซต์ของ DNW Platform แต่ตัวอยู่ต่างประเทศก็สามารถดาวน์โหลด VPN หรือ Virtual Private Network มาใช้งานได้เลย เท่านี้ก็จะสามารถเข้าเว็บไซต์ได้จากทุกที่บนโลกแล้ว VPN มีทั้งรูปแบบฟรีและเสียเงิน รูปแบบฟรี ส่วนใหญ่จะจำกัดการใช้งานและปริมาณของอินเทอร์เน็ต มีทั้งรายเดือนและแบบแพ็กเกจให้เลือก ซึ่งแต่ละแอปจะมีคุณภาพที่แตกต่างกัน สามารถกดค้นหาและดาวน์โหลดได้เลย เพียงเท่านี้คุณก็สามารถท่องอินเทอร์เน็ตได้ เสมือนว่าคุณอยู่ในสหราชอาณาจักร เยอรมัน แคนาดา ญี่ปุ่น หรือประเทศเสมือนจริงใด ๆ หากบริการ VPN มีเซิร์ฟเวอร์ในประเทศเหล่านั้นก็สามารถเลือกได้เลย VPN ในบางประเทศก็ไม่สามารถใช้ได้เนื่องจากมีกฎหมายห้ามใช้ เช่น ประเทศจีน ประเทศรัสเซีย ประเทศซาอุดิอาระเบีย ประเทศอิหร่าน ประเทศซีเรีย แค่นี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของโลก คุณก็สามารถเข้าเว็บไซต์ของ DNW Platform ได้แล้ว สะดวกและไม่ยุ่งยากอีกด้วย